แล้วสวดแบบไหนถึงเรียกว่าสวดแบบถูกต้องถูกวิธี
สวดแบบไหนถูกต้องถูกวิธีสวดให้เข้าถึงความรู้สึกของบทสวด
เข้าถึง
เหมือนร้องเพลงอะไรตุ
inner เนี่ย
ประมาณนั้นแหละ
อ๋อ
สวดแล้วเพลินเพลินมีความรู้สึกแล้วก็ลองเจาะดู
ครับ
พิสูจน์ในการเจาะธุรกิจทำอะไรที่บ้าน เจาะไปที่
ครับ
พรุ่งนี้มะรืนเดือนนี้ ยอดต้องเพิ่มอะไรประมาณเนี้ย
คือคิดนึกเรื่องราวของเราขณะสวดมนต์
เรื่องเราโดยตรงไม่ต้องเรื่องคนอื่น อย่าไปเผื่อเรื่องคนอื่นเรื่องเรานี้แหละ
อ๋อ
จ่อเข้าไปเอาพลังงานมาแล้วก็ เอ๊ะเดือนนี้ทำไมมัน
ครับ
ลดลงจาก 10เหลือ
อืม ครับ
5เพราะเหตุอะไร
อ๋อ
ประมาณเนี้ยเจาะเข้าไปที่
ครับ อืม ทำไมต้องกำพระเวลาสวดมนต์ด้วยครับ
โอ้ถามดีมากเลย บทสวดจักรพรรดิเราสวดท่านกมาใช่ไหม
ครับ
เรากำพระ พระนั้นมีรูปลักษณ์อะไรเมื่อในพระ เข้า มาที่พระ
อืม ครับ
แล้วก็มาที่เรา ตาเรามองภาพพระเอกพระที่ <laughs> มาที่เราอีก
อ๋อ
โอ้โหมันบล็อกไว้เลยนะทุ คือบล็อกจิตไว้เลย
อ๋อเป็น
โหขนาดนั้นยังคิดไปเลยอ่ะ
ครึ่ง ครับ อ๋อ
ตามองภาพ มองสบายมองภาพหลวงปู่ใช่ไหม จิตสวดมนต์ จิตอยู่กับพระ ลืมตาหลับตาสวดไปด้วยพิจารณาไปด้วยก็ได้บางคน
ครับ อ๋อ
ก็แผ่
ครับ
มันยังไปเลยทุ
อืม
มันยังเล็ดลอดไปโน่นไปนี่เลย
หลวงตาถ้าเกิดว่าเราห้อยพระเต็มคอเลยเนี่ยแต่เราไม่ได้กำพระเนี่ย
พระก็สว่างนะ แต่จิตเราไปไหนไม่รู้
อ๋อ
แต่พระนะสว่าง
ครับ
เพราะพระเป็นสื่อบารมีของผู้ที่อธิษฐาน
อืม
อย่างพระหลวงปู่ก็คือบารมีท่านนะว่าเถอะ
ครับ
แต่ถ้าพระอย่างนี้ก็หลายองค์หน่อย มีหลวงปู่มีหลวงตามีหลวงปู่ทวดมีจักรพรรดิองค์ปัจจุบัน มีจักรพรรดิองค์ปฐมมาถึงองค์ปัจจุบันมีพรหมมีนาค
โอ้โหครบ
มีครุฑ
ครับ
เรียกว่าเยอะอะ
แต่ถ้าเรากำพระสวดมนต์มันก็จะมี สิ่งที่เพิ่มเติมมาก็คือการสัมผัสในองค์พระ
Option
ครับ
สวดไปนานๆเข้าท่านจะเข้าใจว่าพระมีประโยชน์อะไร
อืม ทำไมต้องห้อยพระทำไมต้องพกพระ
ใครจะว่าไงหลวงตาก็ห้อยมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วล่ะ
ครับ
ไม่สนใจเราเขาจะว่าติดวัตถุหรือไม่ติดช่างเขาเขาไม่รู้
ครับ
ถ้าเขารู้เขาคงไม่ว่าเหมือนเราไม่รู้แหละเขาก็ว่าคนนู้นคนนี้เขานะ
อ๋อ
แต่เรารู้จริงๆคนรู้นะเขาไม่ว่านะ
ครับ
คนรู้เนี่ยเขาไม่เถียงกัน
คนรู้ไม่เถียง
ไม่เถียงใครฮะ
คนเถียงไม่รู้
เถียงทำไมมีประโยชน์อะไร
ครับ
ผิดถูก เหมือนกัน
ครับ
ผิดก็คือถูกถูกก็คือผิด
อืม
หลวงพ่อท่านสอนอย่างนั้นเองอย่าไปเถียงใครเองอย่าไปว่าใคร
เมื่อไหร่ที่เราเริ่มเถียงเริ่มการว่ากล่าวคลื่นที่ไม่ดีมันก็เข้าที่เราแล้ว
ชินตุ
ชินในอารมณ์นั้น
ถูก
อืม
ถ้าฝึกในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย เห็นหลังไวๆก็รู้แล้ว ไม่ต้องเห็นหน้าหรอก
รู้ที่ว่านี่คือยังไงครับหลวงตารู้ว่าเขาเป็นยังไง
อ้าวเห็นทุก ก็เห็นทุกอย่างความรู้สึกไง
ครับ
เพราะตาเราเห็นจิตเราก็สัมผัสอีก
อืม
ตาเห็นรูปจิตเห็นนามไง
ครับ
ความรู้สึกอ่ะ มันห่างจากความรู้สึกทางโลกไอ้ที่เราสวดมนต์อยู่เนี่ย นะโมพุทธายะหลับตาไป กายกรรมวจีกรรมไม่มีแล้วฮะมีมโนกรรมมั่งเล็กน้อยถือไม่มี
ครับ
วันไหนสวดเพลินๆเนี่ยโอ้ชั่วโมงแป๊บเดียว จริงๆชั่วโมงนี่แป๊บเดียวเลย
อืม หรือว่าจริงๆแล้วจิตใจทุกคนของเราเนี่ยหลวงตามันบริสุทธิ์อยู่แล้วมันถูกปิดกั้นโดยกรรมทั้งหลายแหละที่เราทำไว้
ถูกที่เราบันทึกนั่นนะบันทึกทุกลมหายใจเข้าออกด้วย
ครับ
ตั้งแต่จำความได้อะ แต่ยุคนี้บันทึกเรื่องโลกล้วนๆไง
แล้วก็บันทึกมาหลายชาติแล้ว
โอ้ย <laughs> ทุกชาติแหละ
ครับ
ชาติไหนแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องบางคนน่ะ
อ๋อ
บางคนก็หลายเรื่องบางคนก็เรื่องเดียว
ครับ
เรื่องสองเรื่อง
แล้วทุกเรื่องที่เราบันทึกหรือทำไว้เราต้องตาม
ยังอยู่
มาแก้ไขทุกชาติเลยไหมครับ
ยังอยู่ฮะ พอเห็นแล้วมันก็คิด ออกแล้วฮะ
อืม
กรรมนะ พิจารณาดีๆนะกรรมเราเนี่ยในอดีตจะดีหรือไม่ดีก็ตาม มันมาทางตาหูจมูกลิ้นกาย เข้าใจไหมตุ๊พิจารณาดีนะนี่เรื่องจริงนะเนี่ยลองผัวเมียด่ากันดิ
ครับ
มาไม่5 นาที
อ๋อ
เกลี้ยงเลย
ครับ
นั่นคือกรรมที่บันทึกไว้
อืม
มันมาทางไหนตาหูจมูกลิ้นกายใช่ไหมล่ะ
ครับ
เนี่ยเราเดินไปมาไหนมาไหนเนี่ยมันมาทางนี้นะตุ๊
อืม
เหมือนคนมีโชคอะเดินไปเดินมาเอ้ย จับพับเลย
ครับ
มีความรู้สึกแล้ว ถูกแน่เลยวันเนี้ย ใช่ไหม2 ตัวไง58ประมาณนี้แหละ
ครับ <laughs> อืม อย่างแค่ตาเราเนี่ยหลวงตาถ้าพิจารณา เอาทั้งวันวันนี้นะครับว่าตาเรามันบันทึกบุญหรือมันบันทึกสิ่งที่ไม่ดีมากน้อย
ถูก
มันก็รู้นะครับ
ถ้าเราจะฝึกในพุทธศาสตร์เนี่ยนะฐานอันดับแรกนะฮะ
ครับ
ท่านหลวงพ่อท่านจึงบอกให้ทำที่หาที่ไว้ ให้ที่ให้คนมาฝึกฐาน
อืม
ไม่ต้องให้เขาทำอะไร ให้เขากินนอนสวดมนต์ละ
ครับ
ให้อยู่อย่างนั้นอ่ะ อย่าไปทางโลกโทรศัพท์ทุบทิ้งก่อน
ครับ
สัก 4-5 ปี พอเข้าใจพื้นพวกนี้แล้วค่อยมาเล่นทีหลัง
คือหลวงตาไม่ให้เรามีภาระอะไรเลย
ไม่มีฮะ
มีอย่างเดียวคือสวดมนต์อยู่กับบุญ
บันทึกบุญอย่างเดียวเลยฮะ
ครับ
คือท่านเป็นผู้ที่มีบุญ ไม่รู้ว่าท่านมาอยู่เนี่ยท่านมีบุญนะ <laughs> ยกเว้นท่านจะไปหาเรื่องเอง ท่านอยากมีบุญท่านก็นั่ง สวดมนต์ไปดิบันทึกบุญไปดิ
ครับ
บันทึกได้ตลอดชีวิตนะ ลองคิดดูดิบันทึกไปเรื่อยๆนะ เวลาออกจากร่างมันจะไปไหนเอา
ครับ ไปตามนั้น
ไม่คิดยากเลย
<laughs>
คิดง่ายๆไม่ใช่ยากหรอก แล้วเอาไปอะไรไปได้ไหมล่ะ
ครับ
ก็บุญนี่ที่เราบันทึกทุกวันเนี่ยเอาไปกับเรา ตรงนั้นเอาไปไม่ได้ แบกไปไม่ได้หรอก
แบกไปไม่ได้ สวดมนต์มาได้3 ปีแล้วครับหลวงตาเวลาที่คุยกับคนที่เขาสวดมนต์เนี่ยก็มักจะชอบมีอาการขนลุกบ้างน้ำตาไหลบ้างนะครับ
อ๋อมันเป็นคลื่นที่รับนามธรรม
ครับ
จากรูปธรรม ตัวขนลุกนี่คือตัว ความรู้สึก
แบบ
มันเป็นความรู้สึกเหมือนตุ๊ไปอยู่ไหนใกล้ๆคนน่ะถ้าคน
อ๋อ
เกี่ยวพันในอดีตเนี่ยเขาจะมีความรู้สึก
อืมครับ
เห็นตู้แล้วคุ้นๆอะไรประมาณเนี้ย ประมาณนี้หรือมีความรู้สึกขนลุกอะไรประมาณเนี้ย บางทีก็น้ำตาไหล
ครับ
น้ำลายยืดอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ <laughs>
มันเป็นความรู้สึกทุก
ครับ
เนี่ยมันมาจากตาหูจมูกลิ้นกาย
อืม
เหมือนทุกไปไหนมาไหนเนี่ยเคย ชำนาญในเรื่องราวอะไรสักอย่างเลยนะ เห็นปั๊บเนี่ยโอ้ เห็นแต่เริ่ม มันทำผิดยังไงก็รู้หมดแหละ เพราะมันบันทึกไว้อะ เข้าใจไหม
ครับ
บันทึกไว้แต่พุทธศาสตร์เนี่ยบันทึกพุทธศาสตร์ศาสตร์เดียวนี่หลวงพ่อท่านบอกว่า ควบคุมศาสตร์ทั้งหมดเลย
ครับ อืม
มันอยู่ในโลกนะมันอยู่ที่ไตรสรณาคม มันอยู่ที่บารมีของพระพุทธเจ้า ในอดีตตั้งแต่องค์ปฐมมาองค์ข้างหน้าไง
ครับ
ทิ้งไว้ในโลกนะมันมีอยู่แล้วไง เพียงแต่เราเอาจิตเราเนี่ยเข้าไปฝึกเข้าไปเรียนแค่นั้นเองตัว
อืม อืม
เรียนการ เกิดเกิดตายตายอ่ะ
ครับ
มันไม่น่ากลัวนะ
คือทุกอย่างที่เราทำไว้ทั้งหมดมันก็อยู่ในโลกนี้
ไม่ไปไหน
ทั้งดีและไม่ดี
ไม่ไปไหน
ครับ
เพราะนั่นจะไปว่าใคร เดี๋ยวไปเจอกันอีกเดี๋ยวมันว่ากันอีก
เอาแล้วถ้าเขาทำตัวไม่ดีนะครับหลวงตา
เอาก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา
อืม
ถ้าว่าดีกับไม่ดีมันก็อยู่กับเองนั่นแหละ
ครับ
ถ้าเองคิดดี <laughs> ไม่ดีมันก็หายไป
อืม
เพราะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็คิดให้มันดีก็หมดเรื่องอ่ะ ใครจะยังไงก็อย่าไปสนใจดิ
ครับ
ผัวจะด่ายังไงก็ยิ้มยิ้มไว้ก่อนนะ เดี๋ยวแก่มากูก็ทิ้งมึงอยู่แล้วอ่ะกูจะไปบวชอะไรประมาณนั้น นึกในใจเอา ทนไปก่อนนะลูกยังไม่โตลูกโตเมื่อไหร่กูไปบวชเมื่อนั้นแหละ อ้าวแก่แล้วอยู่ทำไมล่ะ
อ๋อ ครับ
ใช่ อ้าวก็ถูกแล้ว
อืม
จะไปว่าเขาเดี๋ยวก็เถียงกันไปเถียงกันมาชั่วโมง หลวงตาเห็นหลายคู่แล้วเรื่องนิดเดียว
ครับ
ไม่คุยกัน10 ปี
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เรื่องคิดเดียวอ่ะ
นิดเดียว อืม
อะไรก็ประมาณนั้น ไม่เข้าใจ
ครับ อ่า หลวงตาครับอันนี้เขาบอกว่าเขาฝันเห็นเด็กๆมาเต็มบ้านเลยแล้วหลวงตามาพาเด็กๆกลับบอกว่าอย่ามากวนเขา หลวงตามาหาหนูจริงๆหรือเปล่านะ มาพาเขากลับจริงไหม
เอา หลวงตาภาระเยอะนะตุ โอ้โหเยอะมากเลยฮะ หลวงตาอธิษฐานแต่จะเริ่ม สร้างพระเริ่มแจกบทสวดไปแล้ว
ครับ
หลวงปู่หลวงพ่อ ผมนี่นะ บารมีไม่มีอะไรเลย
อ๋อ
<laughs> ถ้าผมจะทำงานอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ใครก็ตามที่คิดถึงผมอ่ะ คือหลวงพ่อนะครับ
อืม
ผมมีหน้าที่เก็บสตังค์อย่างเดียวนะครับ เรื่องอื่น หลวงพ่อจัดการเลยไม่รู้ใครคิดโน่นคิดนี่ถึงผมคือหลวงพ่อ
อืม
ถ้างั้นผมไม่ทำ
ครับ
อ้าวก็อยู่ในถ้ำมันไม่ทำอยู่แล้วไง มันสบาย <laughs> ถ้าใครไปถ้ำเมืองหนาวแล้วจะหนาวถ้ำเมืองหนาวนี่หนาวทุกคนแหละ เพราะอากาศมันเย็น <laughs> ตุทำได้ แต่ตุฝึกไปหลายๆปีแล้วเนี่ย
ครับ
หลวงตาครับหลวงปู่ครับ ถ้าจะให้ผมทำงาน ต้องใครก็ตามที่นึกถึงผมเป็นหลวงตาหลวงปู่นะครับ
ครับ
เรียบร้อยเลย
ครับแล้วผมก็มีหน้าที่เก็บสตังค์อย่างเดียว
ถูกต้องเลยตัวก็เก็บสตังค์อย่างเดียวเลย
ครับ
ไม่ใช่เก็บแล้ว เก็บไว้นะตุ
ต้องแจกนะครับ
ทับตายนะ
อ๋อ
เงินทับตายนะตุ
ครับ
ตายมาหลายองค์แล้วนะ
อืม
ต้องแจกนะใครยิ้มให้ตุก็แจกไปเถอะ
ครับ ครับ ทำไมสวดมนต์ชอบง่วงนอนคะหลวงตา
เป็นประจำหรอกมันยานอนหลับ นอนไม่ดีนะตุ
ครับ
สวดมนต์แล้วหลับไม่ดี บางคนโอ้โหสวดยังไงก็คิดนู่นคิดนี่คิดนี่คิดนู่นตลอด
ครับ
คนที่หลับง่ายคือคนที่
มีบุญ
เวลาสวดมันจะวิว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 มันจะชิวหายไปเลยเหมือนเรานอนนี่แหละ
เบาๆครับ อืม
เราไม่รู้ว่าหลับเมื่อไหร่
ครับ
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะฝันหรือเปล่า
อืม
นี่ <laughs> จงหลับไปเรื่อยๆกันแล้วกัน
แต่พอสวดเสร็จตาสว่างเลยครับ
ถูกพอตื่นขึ้นมากับสัพเพพอดี
ใช่ครับโอ้โห
ใช่ถูกต้องเลย
รู้เวลามากครับ
เนี่ย concept นี่ถูกเลยเนี่ยถูก ทำเมืองนะเป็นอย่างนี้แหละ
สะดุ้งปุ๊บจบสุดท้ายพอดี
ใช่
ครับ
พอลืมตาปั๊บเนี่ยก็สัพเพพุทธารอบแรกเลยอ่ะ
<laughs>
เนี่ยสุดยอดเลย
อืม
แล้วก็ฝัน
ครับ
ไปสวดมนต์ด้วยบางทีไปทำบุญด้วย
อ๋อ ครับ
เผลอๆไปเรียนอาคมด้วยเผลอๆไปแผ่เมตตาไปอยู่ในบุญนั่นแหละตุ
อ๋อ
เพราะหลับอยู่กับการสวดมนต์
ครับ
ถ้ามันไม่ฝัน
อืม
ถ้ามันนิ่งแสดงว่าจิตพักนะตุ
ครับ
งั้น โมทนาสาธุด้วยที่ท่านสวดมนต์แล้วหลับ
เพราะจริงๆเขาก็สงสัยมันไม่ใช่เชิงอาการหลับครับหลวงตามันก็เหมือนว่ารู้ตัวได้ยินเสียงสวดแต่เหมือนมันก็มีนิมิตเหมือนฝันไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ประมาณนั้นแหละมันก็ไปกับบุญนั่นแหละ
ครับ
ไปกับคลื่นของบุญนั่นแหละ
อ๋อ
บุญที่เราไปเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรา
ครับ
บางทีเราก็ไปแผ่เมตตา อย่าลืมว่าสังสารวัฏเนี่ยมันเวียนว่ายตายเกิดทุกลมหายใจเข้าออกนะทุ
อืม ครับ
จากข้างบนมาข้างล่างเวียนไปก็เวียนมาโอ้ย
อ๋อ
ปวดหัว
<laughs>
<laughs> ไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้ว
แต่พอสวดเสร็จก็จะอารมณ์ดีครับ
โอ้โห
แล้วก็หิวข้าวด้วย
ส่วนใหญ่จะอ้วนนะ คนไปอยู่ที่ถ้ำไปใหม่ๆผอมผอม อายุสักหลายปีขึ้นนะโอ้โหเป็นตุ่มเลยบางคน ก็ไม่ได้กินอะไรนะเย็นเขาไม่ได้กินนะพูดถึง ของกินก็ไม่มีอะไรมีจับฉ่ายกับไข่พะโล้
ครับ
แต่อารมณ์เสียมันมีน้อยไงตุ
อืม
มีแต่มันน้อย ถ้าอยู่ทางโลกนะอะไรไม่รู้หัวเป็นน็อตตัวเป็นเกลียวโอ้เดี๋ยวก็ลูกน้องมันก็เดี๋ยวลูกพี่มึงเดี๋ยวถนนหนทางมั่งนู่นนี่นั่น โอ้
หลวงตาบอกเวลาเราอารมณ์เสียให้เราเปลี่ยนให้ไว
ใช่
ทำไมครับ
แช่ไว้นานนะอันตราย
อันตราย
ใช่ อย่างตัวคิดทางโลกนานๆเนี่ยอันตรายนะ
ครับ
ไปแน่นอนนะไม่อยู่
อืม
คลื่น คลื่น <laughs> ไม่ตัด <laughs> คลื่นต่อ
ครับ
เหมือนตู้ดูหนังอะ ดูเสร็จแล้วหนูมันก็ม้วนต่อไปแหละ ถ้าไม่หยุดก็
อืม อย่างขณะที่มีคนสวดมนต์กันเยอะๆนะครับหลวงตาเราสามารถทำกิจกรรมอย่างอื่นไปด้วยได้ไหมเช่นว่านั่งวาดรูปไปเอาผ้ามาเย็บแต่เราก็ใช้การฟังเสียงสวดไปเงี้ยครับ
หลวงตากับร้อยรูปประคำประจำอยู่นะ
อืม
บางทีก็แผ่
ครับ
แล้วแต่ภาระ บางทีก็นึกถึงใครก็ไม่รู้
แล้วอย่างเวลาสวดทำไมถึงมีหน้าใครก็ไม่รู้โผล่ขึ้นมาเงี้ยครับ
โอ้มันขอบุญโต มันเป็นญาติในอดีต
อ๋อแต่เราไม่รู้จัก
รู้ในอดีต แต่ตอนนี้เราลืมแล้ว ในอดีตมันเพิ่งขึ้นมาบางวิญญาณนะตุ
ครับ
มันเพิ่งขึ้นมาแล้วมันมีบุญน้อย
อืม
ส่วนใหญ่จะอยู่ที่จาตุมและบุญน้อย พวกนี้ จิตมีบุญอยู่ มันเห็นเรา
ครับ
ท่านบอกเองจะฝันหรือเองจะสวดมนต์เนี่ยเองแผ่ ถ้าไม่แผ่ตอนฝันก็ให้แผ่ตอนตื่นขึ้นมาแล้วให้แผ่ย้อนหลัง
อ๋อ
หรือถ้าเองนั่งสวดเราเห็นมันแล้วก็ไม่แผ่หยุดสวดต้องแผ่ย้อนหลัง
ครับ
มันจำได้อยู่
แล้วอย่างเวลาที่เราได้ข่าวว่ามี เพื่อนเราเสียชีวิตหรือว่าญาติเราเสียชีวิตนะครับ
หลวงปู่ช่วยด้วย
เรา
หลวงพ่อช่วยเขาด้วย
ครับ
แค่นี้แหละ
นึกแค่นี้
แค่นี้ แล้วก็ตามดูได้
ครับ
ท่านช่วยจริงๆ
อืม แล้วอย่างเวลาที่เราไปตามงานศพล่ะครับหลวงตา
งานศพเหรอ
ครับ
โอ้โหโมทนาบุญของผู้สร้างวัดนี่นะ วัดอยู่ที่ศพอยู่ที่วัดใช่ไหม
ครับ
อ้าวเวลาเขาสวดเราก็แผ่เอาแผ่หมดเลยในวัดเนี้ย
อ๋อ
เอาเก็บให้หมดเลยไปไหนต้องเก็บให้หมดนะ
คือไปงานศพแต่ไปถึงบันทึกบุญแล้ว
แน่นอน เก็บจนเกลี้ยงอะแถวนั้น
ครับ แล้วมีคนถามว่าระหว่างที่เวลาพระท่านสวดนะครับหลวงตา
เราไม่ฟังหรอกเราสัพเพ
เราสามารถสวดจักรพรรดิ
เราสัพเพ
ในใจอ๋อ
เราแผ่
ครับ
เราสวดเราก็แผ่ไป
อืม
เพราะอภิธรรมเราฟังไม่รู้เรื่องหรอกธรรมะล้วนๆ
ครับ จริงๆอภิธรรมคือการสวดให้คนเป็น
ถูก มันต้อง ฟังโดยปัญญาใช่ไหม
ครับ
อภิธรรมคือธรรมะล้วนๆเขาเรียกอภิธรรม
อืม
อภิแปลว่าใหญ่
ครับ
ธรรมะใหญ่
อืม
ถ้าตู้แปลออกนะโอ้ ธรรมะสุดยอดเลยฮะ
อ่า อันนี้เขาเปิดบทสวดจาก YouTube นะครับหลวงตาแต่ว่า ไม่ได้สวดออกเสียงแต่ว่านึกตามตลอดแบบนี้ถือว่าเป็นการสวดหรือเปล่าครับ
สวดอยู่แล้วฮะ เปิดใช่ไหมเปิดบทสวด
ครับเปิดตามเปิดไว้ครับแต่ว่าไม่ได้สวดออกเสียงก็นึกตามไป
เปิดไว้กับวิญญาณแถวนั้นเอามาสวด
อืม
สวดพร้อมเรานะ ถ้ามันเป็นเทปเก่าก็เป็น มันก็เหมือนเราฟังเพลงเก่าอ่ะ มันจะมีความรู้สึก วิญญาณ เขามีความรู้สึกเพลิน
ครับ
แต่ เขาไม่ได้ แต่ระยะหลังเนี่ยเขาได้เพราะมันสวดพร้อมกันทั่วโลกไง
ครับ
สวดคนเดียวเขาก็ได้นะฮะ
อืม
สมมติว่าเราเปิดอยู่เนี่ย มีคนสวดคนเดียวในตีหนึ่งตีสองเนี่ยขึ้นกันมาเขาก็ได้นะ
อ๋อ
ถ้าไม่มีคนสวดเลยนะ
ครับ
ตอนนั้นนะแต่เปิดบทสวดเนี่ยเขาก็ฟังด้วยความเพลิน
อืม
แต่แสงสว่างมันไม่เพิ่ม
ครับ เพราะอย่างตอนนี้มีคนสวดจักรพรรดิแทบจะทุกเวลา
<laughs>
พลังงานของบทสวดก็จะอย่างนี้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับหลวงตา
ทุกลมหายใจเข้าออกอะตู้นั่งเพลินๆบางทีไม่สวดมนต์ก็จริงแต่มันได้ยิน
โอ้ ครับ ได้ยินเสียงสวด
ถูก
หรือไม่ก็
จิตมันได้ยิน
ครับ
มันรับ มันเป็นนามธรรม
ครับ หรือแม้แต่นั่งเฉยๆอยู่ๆก็อยากสวดเอง
ถูก
อ๋อ
มันมาเอง
ครับ
ถือในศาสตร์ของโพธิสัตว์เนี่ยเวลาเราไปไหนเนี่ย มันไม่ใช่จะสวดมนต์อย่างเดียวนะตุ บางทีมันจะพิจารณา ในสิ่งที่เห็นบางทีก็แผ่
ครับ
บางทีก็แผ่นะ
อืม
บางทีก็พิจารณาบางทีก็โมทนาบุญบางทีก็สวด มันเป็นอัตโนมัติ ในพื้นที่แถวนั้นน่ะ
แล้วแต่ที่เราสัมผัส
ถูก
ครับ
ถึงเราไม่เห็นจะเป็นความรู้สึก
อืม
บางคนเอ๊ะทำไมอยู่ๆแผ่เอ๊ะทำไมอยู่ๆสวด
ครับ
เอ๊ะทำไมอยู่ๆพิจารณา
อ่า
เอ๊ะทำไมอยู่ โมทนาบุญอันเนี้ยมันอยู่ที่คลื่นของวิญญาณหรือมนุษย์แถวนั้น
อ๋อ
ที่เราสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ
ครับ
มันทำเองไง
แล้วอย่างอาการล่ะหลวงตาที่เวลาเราไปตามที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัดโรงพยาบาลบางคนก็ปวดตัวปวดไหล่หนักหัวอะไรอย่างเงี้ยครับปวดหลัง
อ๋อ ความเตรียมพร้อม
ครับ
ไม่มี ต้องอธิษฐาน อธิษฐานขอบารมีท่าน บารมีรวมหลวงปู่
ครับ
บารมีรวมจักรพรรดิ บารมีรวมเทพพรหมที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยใครจะมาสร้าง
อืม
บารมีกับเราหรือมารับบุญกับเราเนี่ย
ครับ
ให้มากับเราตลอดชีวิตไง
อ๋อ
ให้แผ่
ครับ
แล้วก็ ให้บารมีท่านเนี่ยผ่านรูปนามของเรา
อืม
ตลอด24ชั่วโมง
ครับ
แล้วก็อธิษฐานแผ่ตลอด24ชั่วโมงตลอดชีวิตด้วยนะ
อ๋อ คือคำว่าเตรียมพร้อมของหลวงตาก็หมายถึงว่า
เตรียมเคลียร์จิตให้พร้อม
ตอนนั้นจิตเราไม่ได้อยู่ในบุญแต่เขาอยากได้
มัน
อ๋อ
<laughs> ยังไม่ได้เรียน
ครับ
เห็นเขาบอกเอ้ยไปปรับภพภูมิส่งวิญญาณก็ไปกับเขาแล้ว
อืม
บางทีโดนลุม แค่
ห้อยพระแต่พระสว่าง
ห้อยพระเนี่ยเขาก็ลุมแล้วฮะ
ครับอืม
มันต้องเริ่มตั้งแต่โน่นแหละ ถ้าตั้งสัจจะอธิษฐานอันดับแรกเลย ผู้ใดก็ตามที่เคยฆ่าตีด่าว่าเราทรมานอะไรเราในอดีตเนี่ยขออโหสิกรรม
ครับ ขออโหสิกรรม
เพราะเราไม่รู้ว่า พื้นที่โลกน่ะ ใครทำกับเราเราทำกับใครไม่รู้
อืม
เรายังสัมผัสไม่ได้
ครับ
มันต้องอโหสิกรรมไปก่อน มันจะมีไม่มีไม่รู้ <laughs> ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม ชาติเนี้ย ใครก็ได้ที่ฆ่าด่าตีเราทรมานเราอะไรประมาณนี้ แล้วก็ขอบารมีท่านตั้งสัจจะอธิษฐาน ผมจะ เป็นผู้มีประโยชน์ เป็นผู้มีประโยชน์ขอบารมีรวมท่าน ขอบารมีท่าน
ครับ
รวมกำลังจักรพรรดิรวมกำลังไตรสรณาคมรวมบารมีท่าน ผ่านรูปนามข้าพเจ้าตลอดเวลา ผ่านรูปนามตลอดเวลา
ครับ
ให้กับวิญญาณมนุษย์สัตว์ทั้งหลาย
อืม
ประมาณนี้แหละ
ครับ คำว่าเป็น
เวลาไปแผ่ก็ต้องอธิษฐานอีกนะ
อธิษฐานอีก
ใช่
ครับ
คนที่อธิษฐานเนี่ย ไม่ใช่อธิษฐานวันเดียวก็หยุดนะไม่ใช่
อืม
ก็บอกแล้วอธิษฐานหลายเรื่องไง ไม่ใช่เรื่องเดียว
อืม
เรื่องไหนจบก็จบไปได้มาแล้วเนี่ย
ครับ
เรื่องใหม่ก็เกิดขึ้น ก็หาเรื่องไง
ครับ แล้วอย่าง เวลาที่เรานั่งรถแล้วแผ่ไปนะครับหลวงตา ทำไมเราต้องทำแบบนั้น
อ้าว
ทำไมต้องสวดอย่างเงี้ยครับ
ต้องสวดดิตุไม่สวดเราก็ต้องเปิดนะ
ครับ
ล้อหมุนหลวงปู่รูปลักษณ์หลวงพ่อเนี่ย ปรับภูมิ ตามรถคันนี้ไป จนกว่าล้อหยุด
คือขึ้นรถปุ๊บ ก็ต้องอธิษฐานก่อน
ถูก
อธิษฐานว่ายังไงครับ
แผ่ตลอด ในการเดินทาง
อืม
แผ่ตลอดไง
ครับ
มันมีรับรูปลักษณ์หลวงพ่ออยู่แล้วไง
อืม แล้วเราก็
ไปที่เราด้วยไปที่หลวงพ่อด้วย
ครับ อืมเราก็เปลี่ยนจากเปิดเพลงเป็นเปิดบทสวด
เปิดเพลงก็ได้ นี่รูปลักษณ์ท่านอยู่
ครับ
มันคนละคลื่นตุ วิญญาณมันไม่ฟังเพลงหรอกมันเมาคลื่น <laughs> มันคนละคลื่นมันไม่เอา
แล้วถ้าเกิดว่าเราทำอย่างนี้เวลาขับผ่านที่มันมีวิญญาณและเขาไม่ขึ้นรถกับเรามาด้วยหรือเกาะรถเรา
ขึ้นเลยฮะ ขึ้นนะ
ขึ้นนะครับ
ขึ้นนะ แต่วิญญาณเนี่ยไม่ใช่มันจะไปไกลๆบางวิญญาณนะ มันมีขอบเขตของมันอยู่
อ๋อมีรัศมีไปได้แค่กี่กิโล
ใช่ประมาณนั้นแหละ
ครับ
ขนาด ต่างประเทศคนตายต่างประเทศมันยังกลับบ้านไม่ได้เลย
ครับ
มันต้องเกาะมนุษย์มา
อ๋อแล้วอย่าง
พูดไม่ยากหรอกเวลาไปต่างประเทศนะเอาวิญญาณประเทศไทยคนในคนไทยตายเนี่ย มาเลยเกาะข้าพเจ้ามาเลยนะมันก็จะเกาะโต๊ะมา
ครับ อืม อย่างพรุ่งนี้เรามีงานบุญงานหล่อพระอย่างเงี้ยครับหลวงตา
เอามาก็มา
อย่างญาติเราก็ตามเกาะเรามาไหมครับ
โอ้มาทุกคนแหละถ้ามี
อืม
วิญญาณมากกว่าคนอีก
ที่นั่งอยู่ในนี้นะครับ
ใช่ บอกไปวัดเนี่ย มันมีวิญญาณเนี่ยไม่มาหรอก
ครับ
ที่เป็นญาติที่ทำงานที่บ้าน หรือญาติในอดีตมาหมดแหละ
อืม